สวัสดีครับ พบกับเราทีไทยช็อป Channel นะครับ เป็นช่องสาระเกี่ยวกับการไล่ศัตรูพืชนะครับ เป็นเครื่องไล่ค้างคาวนะครับ รุ่น DL132 นะครับ เขาผลิตขึ้นตัวนี้ขึ้นมาในปี 2020 ที่แรงกว่ารุ่นที่ผ่านๆมานะครับ ก็คือพัฒนาคนคิดนะครับ โอเคครับ เข้ารับชมกันแล้วก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เป็น EP ที่ 2 ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็น EP 1 ก็จะมา แนะนำคลื่นแต่ละ ประเภทนะครับ ว่าเราต้องการไล่สัตว์ประเภทไหน แล้วก็จะหมุนตัวปรับตั้งย่านไปทางไหนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็เสียบ ไฟไว้แล้วนะครับ อินฟราเรดเขาก็ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะ เสียบไฟบ้านนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ แล้วเขาก็จะมีหัวเสียบเหมือนเป็นหัวชาร์จโทรศัพท์นะครับ เราก็เสียบกับปลั๊กไฟที่บ้าน หรือว่าถ้าอยู่บนฝ้าเพดานที่บ้านนะครับ ก็แนะนำให้ต่อปลั๊กพ่วงขึ้นไปนะครับ โอเค ก็จะมี ตามนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมี EP ต่อไปก็คือบอกรายละเอียดเครื่องทั้งหมดนะครับ จน ลูกค้าเข้าใจรายละเอียดตัวเครื่องนะครับ จะได้เวลาใช้งานจะได้ ไม่มี กังวลนะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมก็จะมาเริ่มปุ่มตัวที่เหลืองๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปุ่มอัลตราโซนิกนะครับ ก็คือตัวตั้งย่านที่เราจะขับไล่นะครับ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นถ้ามาจากโรงงานเขาก็จะเป็น ตั้งมาอยู่ที่ตรงตัวคลื่นตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่อนข้างที่จะมีเสียงเป็นคลื่นความถี่นะครับ ถ้าได้ยินก็จะเป็นเนี่ยเดี๋ยวผมหันก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ อันนี้เครื่องที่มาจากโรงงาน standard นะครับ ก็คือจะเป็นคลื่นเฉพาะนะครับ ทีนี้ เรามาในเรื่องของ การไล่ค้างคาวนะครับ แล้วก็ไล่พวกนกนะครับ หลักๆก็จะบอก รายละเอียด การตั้งย่านแต่ละชนิดนะครับ เขาก็จะมีนี่นะครับ แต่ถ้าเราสังเกตนะครับ ถ้า ผู้ชมสังเกตนะครับ จะเห็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ ที่อยู่ตรงเนี่ยฮะ เขาก็จะมีเขียนนะครับ ว่าเราต้องการไล่สัตว์ชนิดเป็น cat นะครับ dog นะครับ แล้วก็ bird นะครับ skunk นะครับ แล้วก็ จะเป็นโหมด bat นะครับค้างคาวก็จะอยู่ข้างด้านหลังนี้นะครับ ที่ผมชี้เนี่ยมืออาจจะใหญ่หน่อยเดี๋ยวผมหาอะไรชี้ให้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัว bat นี่ก็จะ เนี่ยนะอยู่ตรงเนี่ยนะครับที่ผมจิ้มไป B A T S bat นะครับ ก็เป็นหมวกค้างคาว ถ้าผมหมุนไปเขาก็จะมีตัวเป็นลูกศรชี้เนี่ยนะครับ เราก็กดหมุนไปย่านที่ค้างคาว ทีนี้เขาก็จะสลับคลื่น เป็นโหมด การไล่ค้างคาวนะครับ ถ้าเราต้องการไล่ พวกสุนัขกับแมวเราก็จะหมุนมาในจุดที่อยู่ระหว่างกลางเนี่ยนะครับ ให้ตัวนี้นะครับตรงกับคำว่า cat กับ dog นะครับเขาจะเป็นคลื่นที่สามารถไล่เป็นคลื่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมาในโหมด bird นะครับ กับ skunk นะครับโหมดสัตว์ปีกที่เป็นพวกนกนะครับ พวก skunk เนี่ยฮะก็จะมีครับ bird มี skunk เนี่ยนะครับ แล้วก็จะเป็นสัตว์ประเภทอื่นก็อย่างเช่นเนี่ยนะครับ ตัวนี้ส่วนมากจะ เดี๋ยวผมจะทำ EP ต่อไปนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดสิ่งพวกนี้ส่วนมากก็จะหลักๆ ก็จะเป็นพวก bird สุนัขนะครับ แล้วก็แมวแล้วก็เป็น ค้างคาวนะครับ หลักๆ โอเคครับ การตั้งค่าก็เผื่อที่ผมมาทำ คลิปให้ดูเนี่ยเผื่อบางทีสั่งซื้อไปแล้ว แล้วก็มีปัญหาบางทีไปมือไปโดน หรือว่าบางทีเราไปปรับแต่งคลื่นนะครับ แล้วไม่เข้าใจผมก็จะทำคลิปนี้บอกไว้นะครับ เพื่อเป็นเกร็ดความรู้นะครับ แล้วก็เป็นข้อดีกับลูกค้าที่สั่งซื้อไว้ด้วย หรือว่าคนที่เขาเข้ามาหาข้อมูลนะครับ ไม่จำเป็นต้องสั่งซื้อก็ได้ หรือว่ามาหาความรู้นะครับ เราก็จะทำคลิปบอกเรื่อยๆนะครับ จะเป็น EP ต่อไปนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดเครื่องทั้งหมดครับเขาก็จะมีรายละเอียดเยอะนะครับ ดูเครื่องเหมือนไม่มีอะไรแต่รายละเอียดที่ผมค้นหามาเนี่ยเยอะๆนะครับ เกี่ยวกับเครื่องไล่ค้างคาวไล่นกพวกนี้นะเขาจะมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ ในเชิงลึก โอเค ตัว เรามาอยู่จบกันอยู่ที่ bat นะครับค้างคาวนะครับ เป็นโหมดยอดฮิตที่มีปัญหากับครัวเรือนมากนะครับ เพราะว่าค้างคาวเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่หวงพื้นที่นะครับ แล้วก็ ตัวอุจจาระมันเนี่ยมูลเนี่ยจะเป็นกรดและเหม็นมากนะครับ ก็จะทำ สิ่งที่อยู่ในบ้านเราหรือตามสวนตามไร่เรามีปัญหานะครับ การกินผลไม้หนึ่งนะครับสองก็คือ ทำให้พวกฝ้าเพดานผนังเราเนี่ยเป็นคราบนะครับ เป็นกรดมูลค้างคาวจะเป็นกรด ก็คือเหม็นมากด้วยนะครับ แล้วก็รบกวนนะครับ เวลาช่วงคืนก็จะเหมือนมีคนมาอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่า ค้างคาวเนี่ยจะ หากินตอนคืนตอนที่เรานอนนะครับ โอเคครับ ส่วนตัว Sensitive นะครับ แล้วก็ตัว Sonic Volume นี่ก็จะ ตัวนี้จะไม่ต้องใช้เลยครับ ถ้าเราตั้งไล่ในโหมดค้างคาวเราก็ปิดได้ครับ เพราะว่าตัว เสียง Sonic เนี่ย จะเป็นเสียงที่ ค่อนข้างดังนะครับ เราก็ปิดไว้ แล้วก็ถ้าเราปิดไว้ปุ๊บ ตัว เสียงอัลตราโซนิกสีเหลืองเนี่ยครับที่ผมชี้อยู่เนี่ยครับเขาจะ เป็นเสียงที่เงียบแล้วก็ ปล่อยคลื่นโดยที่เราตั้งค่าแต่ละย่านนะครับ เราจะตั้งตัวไหนนะครับ ตัวคลื่นเขาก็จะปล่อย auto นะครับ ถ้าเราถึงเราปิดเสียง sonic นะครับ ตัว คลื่นอัลตราโซนิกเขาก็จะปล่อย อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่ปิดพร้อมกัน ก็คือสลับกันใช้ครับได้ ตัวนี้ก็สำหรับเสียงโซนิกก็สำหรับไว้ไล่พวกสุนัขพวกแมวนะครับเขาก็จะไม่ค่อยชอบเสียงพวกนี้เท่าไหร่เสียงโซนิกจะเป็นเสียงที่ดังนะครับ Sensitive เราก็ปรับไปอยู่ที่ 25-30 นะครับ ปกตินี่นะครับ โอเคครับ ฝาก EP นี้ด้วยนะครับ เป็น EP ความรู้เกี่ยวกับโหมดและแต่ละย่านนะครับ อันไหนที่ยังไม่ตอบโจทย์ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิป EP ต่อไปนะครับ ฝากนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ แล้วก็ผมจะทำคลิป EP ต่อไปนะครับ ให้เป็นความรู้เกี่ยวกับเครื่องตัวนี้เยอะมากครับ ผมจะค้นคว้าหาเกี่ยวกับรายละเอียดเครื่องนี้มาบอกทุกๆEP นะครับ ว่าใช้งานแบบไหนนะครับ โอเคครับ ท่านใดที่ ชอบวิดีโอนี้สนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้อยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ เข้าไปรับชมรายละเอียดการอัปเดตข่าวนะครับ ในเพจ Facebook นะครับ ก็จะเป็น พิมพ์เข้าไปใน Facebook นะครับ ก็พิมพ์คำว่าเครื่องไล่ค้างคาวนะครับ ด้วยคลื่นอัลตราโซนิกนะครับ พิมพ์ไปที่เพจ Facebook นะครับ ข้างบนเราครับทุกคนหาครับ ก็จะเจอเพจนะครับ ก็เบอร์ก็จะตรงกับเบอร์ใต้คลิปเนี่ยนะครับครับผม โอเคครับ วันนี้ผมกับขอบพระคุณนะครับที่มารับชมแล้วก็ผมจะทำ EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ